อ่าครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปดูรถอีกหนึ่งคันนะ เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้รถที่เต็นท์รุ่นท็อปค่อนข้างเยอะนะฮะ คันนี้จะเป็น Toyota เอช อาร์ วี นะครับ สองพันสิบแปด นะฮะ เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มีซันรูฟด้วยนะนี่ซันรูฟซันรูฟอ่า เปิดยันนู่นเลย ยันท้ายนู่นเลยนะ อ่า ข้างหลังเปิดได้เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เปิดหมด เปิดได้แค่นี้นะ เปิดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวเลื่อนปิดเนี่ยเป็นไอ้นี่ละ เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะ จะไม่มีส่วนไหนเป็นเมนนวลแล้วนะ อ่า ซันรูฟใช้งานได้นะครับ เป็นหลังคาแก้วนะ หลังคาแก้วเบาะหนังแดงนะครับ เบาะหนังแดงเป็นมาจากโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับ จอ Entertainment นะฮะ เหมือน Jazz จี เค ไม่ต้องห่วงนะครับ Air Auto ดูซิทำงานปกติไหมนะ อ่า ลองเพิ่มอุณหภูมิดูนะ อ่า พัดลมทำงานเองนะ ปกตินะครับ กุญแจ keyless นะครับ cruise control Paddle Shift จากโรงงานนะครับ เกียร์ก็จะมีโหมดอยู่ N D S นะ อันนี้จะให้อารมณ์นะฮะ พุ่งตรง คอนโซลมันจะบีบเข้าหาตัวเรานะ เหมือนขับเครื่องบิน เบรกโฮ เออ ไฟฟ้านะครับ เบรกไฟฟ้า ต้องเหยียบเบรกก่อนนะ แล้วก็ตัวรถมีฟังก์ชันโฮเบรก เบรกโฮด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องคาดเข็มขัดก่อนนะ ไม่งั้นมันใช้ไม่ได้ อ่ะ โฮเบรก อ่า ขึ้นละ เบรกโฮในที่นี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับ Honda F เอฟ ซี แหละครับผม เอฟ ซี เนี่ยมันก็จะโฮเบรกเหมือนกันนะฮะ เผื่อว่าเรารถติดขับรถไปต่างจังหวัดเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยนะฮะ กลัวรถจะไหลนะฮะ กลัวรถจะไหลโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ เราไม่ต้องเบรกนะครับ เราไม่ต้องเบรก ปล่อยเบรกไปเลยนะ ปล่อยเบรก เบรกโฮจะขึ้นนะฮะ เบรกโฮจะขึ้นเสร็จปุ๊บรถก็จะหยุดคาอยู่นะ ถ้าเอ่อพอต้องการจะออกตัวก็ไอ้นี่ไป แต่คันเร่งไปนะฮะ นิดนึงมันก็จะออกตัวให้เลยนะฮะ แต่ผมดูดูแล้วมันน่าจะเหมาะกับการเดินทางขึ้นเขามากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรารถติดๆในกรุงเทพก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่บางทีมันจะรำคาญนะครับ เพราะบางทีเราต้องการจะให้มันไหลนะ ก็แล้วแต่คนชอบใช้ แต่ผมว่าถ้าใช้ให้ชินนะปลอดภัยนะครับ อ่า โหมด S change เกียร์ได้ ขึ้นเกียร์ได้นะฮะ คาเกียร์ได้ เป็นเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันนะครับ เกียร์ ซี วี ที แล้วก็ผมลองขับดูยาวๆเนี่ย เกียร์ ซี วี ที ลูกนี้เนี่ย รอบมันจะลงเยอะอยู่นะ เวลาเปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ย มันจะยาวกว่ารถเล็กเครื่องพันห้านะฮะ การประหยัดน้ำมันน่ะ สิบห้า โลลิตรกับ อี ยี่สิบ ผมถือว่าประหยัดมากนะครับ กับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะ อ่านี่ฮะมีบอกนะครับหน้าจอ เอ วี จี อะไรตอนนี้มันล้างไปหมดนะฮะนอกจากเราเรื่องเราเอาแบตออกนะครับ รถสมบูรณ์มากนะครับบอกเลยคันนี้ได้มานะฮะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์หมดนะครับเจ้าของดูแลมาดี แต่มีภายในนะครับที่มัน เนื่องจากมีเด็กนะฮะก็เลยจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยแต่อันนี้เราเบิกของศูนย์อยู่นะ กำลังรอของศูนย์เข้ามาอยู่แต่ของมาปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็สีรอบคันนี่ค่อนข้างจะใช้งานมาหนักหน่วงนอกจากเรื่องจะวิ่งต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้เลขไมล์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดหมื่นเจ็ดร้อยสี่โลนะครับ วิ่งมา แปดหมื่น โลนะฮะสีเก็บใหม่ให้รอบคันนะครับกุญแจเป็น keyless แอร์แบ็กหกใบนะนี่นะ แอร์แบ็กคู่หน้าหกใบนะฮะรู้สึกว่าจะอีกที่หนึ่งจะออกมาจากม่านหรือเบาะนี่แหละแอร์แบ็กหกใบครับ เบาะไฟฟ้านะฮะ เบาะไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าไม่หมด econ ให้กันเลื่อนถลายนะครับ แต่ เอช อาร์ วี ยังจะไม่มี มีเซ็นเซอร์ไหม ลองดู ไม่มีนะเซ็นเซอร์เตือนนะฮะเดี๋ยวผมลองถอยหลังดู อ่าถอยหลังภาพก็จะขึ้นจอนะครับ อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีนะครับเกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีเย่อนะ เกียร์ยังไม่มีกระตุกไม่มีเย่อนะครับน้ำมันเกียร์ลูกค้าแจ้งมาว่าถ่ายทุกสามหมื่นโลนะ เกียร์ ซี วี ที เขาเนี่ย ก็ถือว่ารักษารถมาดีนะครับเพราะว่า ลูกคนใช้รถน่าจะเข้าใจครับว่าตอนนี้อากาศบ้านเรามันไม่ได้เหมือนรถญี่ปุ่นนะฮะมันก็เลยจะต้อง จัดการถ่ายน้ำมันเกียร์อะไรให้มันไวกว่าที่โบชัวเขา แจ้งมานะฮะอ่าเดี๋ยวคันนี้เราจะไปดูรอบคันกันนะครับ อ่าเดี๋ยวคันนี้จะไปดูรอบคันกับห้องเครื่องกันนะฮะคันนี้ทำความสะอาดหมดแล้วทั้งคันนะรื้อยันพรม นะครับล้อขอบสิบแปด สิบเจ็ดนะครับเดิมโรงงานนะฮะ ก็จะเป็นเส้นสายนะครับตัวรถสีขาวนะแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเนี่ยเป็นสีดำนะครับมี daylight ทะเบียนนี่สองห้าสามห้าเป็นปีพศนะผมชอบมากเลยนะฮะ อ่ายางเก่าไปหน่อยนะเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ายางนี้ตั้งแต่เขาซื้อป้ายแดงยังไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ก็เนี่ยครับรถมีเสน่ห์นะครับเป็นรถตัวท็อปยังไงมันน่าใช้อยู่แล้วครับผมได้ล้อสักชุดนะเดี๋ยวมีทีเด็ดอีกคันนึงถ่ายให้ดูนะฮะวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เรา เล่น crossover สองคันที่มีอยู่ไปก่อนนะตัวท็อปที่เรามี อาร์ สิบแปด นะครับเจ้าเก่าเวลาเดิม เนี่ยครับทำความสะอาดให้ใหม่นะฮะ ห้องเครื่องไม่มีการทำสีนะเราเก็บสีแค่รอบคันนะครับ อ่าเก็บสีให้รอบคันทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมหมดนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ซันรูฟใช้ได้ปกตินะ นี่ สวยงามนะครับอันนี้คันนี้ถ้าใครสนใจหาอยู่เนี่ยราคามันสูงก็จริงนะแต่ว่ามันน่าใช้นะฮะ รถปีใหม่ด้วยนะ ปีใหม่มากนะครับนี่ท้ายเป็นแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็ฝากไปด้วยนะครับกับ เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี นี่ เดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่เข้าใจระบบอะไรมาหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ ทุกอย่างอยากจะให้มันใช้ได้หมดต้องคาดเข็มขัดนะครับ โฮเบรกเบรกโฮเบรกอะไรเนี่ย ต้องคาดเข็มขัดนะฮะ อันนี้เขาเตือนน้ำมันจะหมดนะ ไฟหน้าออโต้นะฮะ ไฟหน้าออโต้ paddle shift โฮเบรกใช้งานได้ cruise control ใช้งานได้นะ ครบหมดครับ ค่อนข้างครบครันนะครับคันนี้ เรียกว่าใช้เดินทางต่างจังหวัดสบายๆเลยแหละบอกให้เลยนะเราไม่ต้องกังวลเลยครับเดินทางไกล รถสูงๆนะฮะเจอน้ำท่วมนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ไปได้สบายนะครับถ้าใครชอบโหลดก็ไปโหลดนะ ใส่โช้คสักชุดหนึ่งเฟี้ยวเลยนะ เอช อาร์ วี ทรงสวยอยู่แล้วนะครับได้ล้อสิบแปดสักชุดโหลด สวยๆอย่างเช่นรถคันต่อไปที่ผมกำลังจะไปถ่ายนะครับเดี๋ยวคันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับกับ Toyota เอช อาร์ วี Rs นะฮะตัวท็อป สุดซันรูฟนะครับหลังคาแก้วแท้ อ่าน่าใช้มากๆนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ นี่ฮะมันจะรำคาญนิดนึงนะฮะ พอเรามีเฮลเบรกเฮเบรกโฮ ก็ฝากกันด้วยนะครับกับ เอช อาร์ วี เนี่ยเห็นป่ะมันจะรำคาญนิดหน่อยถ้าเราขับช้าจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่ารถไหลเออขึ้นเขาอะไรเงี้ยผมว่าน่าใช้นะฮะ ปิด cruise control ปิด econ ให้เรียบร้อยนะฮะ แอร์เย็นนะโหนี่อ่ะดูให้ดูใหม่ โอ้ยอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ ไม่อันนี้โอ้โห น้องเขาน่าจะใช้มา เอ่อลูกเขาน่าจะเล่นมานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะเบิกของศูนย์ให้แล้วนะครับ แอร์เย็นนะให้เตาวีแอร์เย็นอยู่แล้วนะฮะ ยูอินมาค่อนข้างสวยครับโอเคครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เอช อาร์ วี Best Car Center ขอบคุณครับ